สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่องการพัฒนาขนมปังจากวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีนะคะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นางสาวกิติราชูศรีสิทธิ์ 2. นางสาวชินภาสายชิน 3. นางสาวณชากิติธีระโสพล 4. นายพิริยะโรจน์ศิริวัฒน์และ 5. นางสาวมณิกาสุตภักดิ์ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดลมาศแก้วแดง อาจารย์ที่ปรึกษาด้านสถิติ ดรจตุพลขาวฟอง และอาจารย์ที่ปรึกษาด้านการตลาดนะคะ อาจารย์วิราพรแก้วขาวค่ะ ความสำคัญและที่มาของปัญหานะคะ แป้งวีทกลูเตนเป็นโปรตีนธรรมชาติที่มีในข้าวสาลี แป้งวีทกลูเตนมีโปรตีนที่สูงและแร่ธาตุที่สำคัญ ทางคณะผู้วิจัยเลยได้เล็งเห็นว่าแป้งวีทกลูเตนรับประทานแล้วมีประโยชน์ จึงนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมปัง เพื่อให้ผู้ที่สนใจจะบริโภคขนมปังวีทกลูเตนได้รับประทานขนมปังที่มีคุณประโยชน์มากขึ้น และได้ศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาปริมาณวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลี 2. เพื่อศึกษาการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อขนมปังวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลี ประโยชน์ของงานวิจัยนะคะ 1. ได้ผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อร่างกาย 2. ได้แนวทางการดำเนินธุรกิจขนมปังวีทกลูเตน ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะ 1. ศึกษาปริมาณวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีในขนมปัง โดยอ้างอิงจากสูตรมาตรฐานของอาจารย์ณนนท์แดงสังวาล จากนั้นนำแปรปริมาณของวีทกลูเตนเป็น 3 ระดับได้แก่ร้อยละ 15 20 และ 25 โดยน้ำหนักของแป้งวีทกลูเตน 53 70 และ 88 กรัมตามลำดับ จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 สูตรทำการทดสอบทางประสาทสัมผัสโดยวิธี Five Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะปรากฏสีกลิ่นรสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม โดยบุคคลทั่วไปจำนวน 50 คน นำผลที่ได้ไปวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ขั้นตอนการดำเนินงานวิจัยนะคะ สูตรขนมปังจะแบ่งออกเป็น 3 สูตร และมีปริมาณแป้งวีทกลูเตนร้อยละ 15 ร้อยละ 20 และร้อยละ 25 ตามลำดับค่ะ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตารางแสดงการทดสอบทางประสาทสัมผัสปริมาณกลูเตนทดแทนแป้งสาลีในขนมปัง 3 ระดับค่ะ ขั้นตอนการทำขนมปังวีทกลูเตนนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำตัวสปองนะคะ 1. ร่อนแป้งทั้ง 2 ชนิดชั่งตามสูตรเคล้ารวมกับยีสต์เคล้าให้เข้ากันค่ะ 2. ผสมน้ำเปล่าน้ำตาลทรายคนให้ละลายเข้ากัน 3. เทส่วนผสมของเหลวใส่ลงในส่วนผสมของแป้ง ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน ปิดฝาให้สนิท พักไว้ในตู้ บ่มอุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียส ระยะเวลา 15 นาทีค่ะ ขั้นตอนการทำโดนะคะ 1. ร่อนแป้งทั้ง 2 ชนิดใส่ยีสต์ เกลือ และสารเสริมคุณภาพ เคล้าให้เข้ากันด้วยเครื่องนวด 2. ผสมน้ำเย็น นมข้นจืด ไข่ไก่ และไข่แดงให้เข้ากัน จากนั้นเทลงในส่วนผสมแป้ง เติมส่วนผสมสปองขึ้นให้เป็น 2 เท่า นวดส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่เนยสด นวดจนเป็นส่วนผสมจนเนื้อเนียนค่ะ 3. ชั่งน้ำหนักก้อนแป้ง 40 กรัม คลึงให้เป็นก้อนกลม และนำใส่พิมพ์ พิมพ์ละ 2 ก้อน และพักแป้งระยะเวลา 30 นาที จนขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ 4. ทาหน้าด้วยนมข้นจืดผสมไข่ไก่ทั้งฟองให้ทั่ว อบไฟบนอุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส ไฟล่าง 170 องศาเซลเซียส อบเวลา 12 นาทีค่ะ จากการศึกษาปริมาณวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีในขนมปัง โดยแปรปริมาณวีทกลูเตนเป็น 3 ระดับได้แก่ร้อยละ 15 20 และ 25 ตามลำดับ จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 สูตรทำการทดสอบประสาทสัมผัสโดยวิธี Five Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะปรากฏ ด้านสี รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม ผลการวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน พบว่ากลุ่มตัวอย่างให้การยอมรับผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนสูตรที่ 2 โดยมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ได้รับคะแนนมากที่สุด ด้านลักษณะปรากฏค่าเฉลี่ย 4.12 ด้านสีค่าเฉลี่ย 4.14 ด้านกลิ่นค่าเฉลี่ย 3.44 ด้านรสชาติค่าเฉลี่ย 4.06 ด้านเนื้อสัมผัสค่าเฉลี่ย 4.06 และด้านความชอบโดยรวมค่าเฉลี่ย 3.94 ค่ะ 2. นำผลที่ได้ไปศึกษาการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อขนมปังวีทกลูเตน โดยใช้แบบสอบถามการยอมรับของผู้บริโภคต่อขนมปังวีทกลูเตนสอดคล้องกับทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix โดยบุคคลทั่วไปจำนวน 100 คน จากนั้นนำผลที่ได้ไปวิเคราะห์หาค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ
แบบสอบถามแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่ 2 การยอมรับของผู้บริโภค ส่วนที่ 3 ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด ส่วนที่ 1 นะครับ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ข้อมูลด้านเพศ เพศชายร้อยละ28 เพศหญิงร้อยละ69 เพศ LGBTQ ร้อยละ4 ข้อมูลด้านอายุ ต่ำกว่า 21 ปีร้อยละ12 21-35 ปีร้อยละ80 36-50 ปีร้อยละ6 51-65 ปีร้อยละ2ครับ ด้านระดับการศึกษา ต่ำกว่าปริญญาตรีร้อยละ33 ปริญญาตรีร้อยละ63 อื่นๆร้อยละ3ครับ ด้านอาชีพ นักเรียนนักศึกษาร้อยละ69 เจ้าของธุรกิจร้อยละ11 ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจร้อยละ2 พนักงานบริษัทร้อยละ13 อื่นๆร้อยละ4ครับ ด้านรายได้ ต่ำกว่า 5,000 บาทร้อยละ39 5,000 ถึง 10,000 ร้อยละ28 11,000 ถึง 15,000 ร้อยละ16 15,001 ถึง 20,000 ร้อยละ10 21,000 ถึง 25,000 ร้อยละ1 มากกว่า 25,000 ร้อยละ6ครับ ส่วนที่ 2 การยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อขนมปัง การรับประทานขนมปังใน 1 สัปดาห์ ไม่รับประทานขนมปังร้อยละ7 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ร้อยละ57 3-4 ครั้งร้อยละ24 มากกว่า 4 ครั้งร้อยละ10 รับประทานทุกวันร้อยละ2ครับ ผู้บริโภครู้จักขนมปังวีทกลูเตนร้อยละ52 ไม่รู้จักร้อยละ48 หากมีผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนจำหน่าย ผู้บริโภคสนใจซื้อร้อยละ96 ไม่สนใจซื้อร้อยละ4ครับ
รูปแบบการจัดจำหน่ายนะคะ รูปแบบโลฟร้อยละ 22.4 รูปแบบสไลซ์เป็นแผ่นบางร้อยละ 52 รูปแบบก้อนกลมร้อยละ 25.5 ปัจจัยด้านราคาที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะ ราคาเหมาะสมกับคุณภาพร้อยละ 56 ราคาเหมาะสมกับปริมาณร้อยละ 15 ราคาเหมาะสมกับประโยชน์ที่ได้รับร้อยละ 21 และแสดงราคาชัดเจนร้อยละ 8 ค่ะ ราคาที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนนะคะ 59 บาทร้อยละ 50 65 บาทร้อยละ 23 69 บาทร้อยละ 24 และ 75 บาทร้อยละ 3 ค่ะ ตราสินค้าที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นะคะ รูปแบบที่ 1 ร้อยละ 46 รูปแบบที่ 2 ร้อยละ 41 และรูปแบบที่ 3 ร้อยละ 13 ค่ะ ปัจจัยด้านการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ความแปลกใหม่ร้อยละ 26.8 รสชาติดีร้อยละ 13.6 ผลิตภัณฑ์มีความทันสมัยร้อยละ 10.9 บรรจุภัณฑ์มีความสวยงามร้อยละ 4.7 มีประโยชน์ต่อสุขภาพร้อยละ 21.8 และสะดวกในการรับประทานร้อยละ 22.2 ค่ะ ช่องทางในการเลือกซื้อนะคะ ร้านสะดวกซื้อร้อยละ 26.8 ซูเปอร์มาร์เก็ตร้อยละ 21.6 สั่งซื้อทางออนไลน์ร้อยละ 22.7 ห้างสรรพสินค้าร้อยละ 14.4 บูธแสดงสินค้าร้อยละ 8.2 และตลาดนัดทั่วไปร้อยละ 6.2 ค่ะ ด้านการส่งเสริมการขายนะคะ จัดให้ชิมก่อนซื้อร้อยละ 36.7 ซื้อ 2 แถม 1 ร้อยละ 24.5 เมื่อกดถูกใจเพจ Facebook ลดทันที 10% ร้อยละ 10.2 ซื้อครบ 10 ส่งฟรีร้อยละ 7.1 การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ร้อยละ 21.4 ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่มีต่อพฤติกรรมการซื้อผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตน ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ 1. เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยังไม่มีในตลาด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.11 2. เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.34 3. ผลิตภัณฑ์เก็บรักษาง่าย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.03 และ 4. บรรจุภัณฑ์มีลักษณะสะดวกต่อการรับประทาน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.31 ทั้งหมดความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ ปัจจัยด้านราคานะคะ 1. ราคามีความเหมาะสมกับคุณภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.05 2. ราคามีความเหมาะสมกับปริมาณ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.99 ค่ะ 3. คุณประโยชน์ของแป้งวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีในขนมปังมีผลต่อราคา 4.06 และ 4. ราคาเหมาะสมกับบรรจุภัณฑ์ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.05 ทั้งหมดนะคะ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ 1. ร้านสะดวกซื้อ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.242 2. ซูเปอร์มาร์เก็ต ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.48 3. ช่องทางออนไลน์ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 และ 4. ตัวแทนจัดจำหน่าย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.12 ทั้งหมดนะคะ อยู่ในความพึงพอใจในระดับมากค่ะ ปัจจัยด้านการส่งเสริมทางการตลาดนะคะ 1. การโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.49 2. การโฆษณาผลิตภัณฑ์โดยการแจกโบรชัวร์ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4 นะคะ 3. การออกบูธแสดงผลิตภัณฑ์ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.31 และ 4. จัดโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ทั้งหมดนะคะ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ
ทุนและการกำหนดราคาขายนะคะ ต้นทุนของเราทั้งหมดจะได้ 114 บาทค่ะกำไรของเรา 100%ราคาขายต่อ1โลฟนะคะ 38 บาทค่ะ สรุปงานวิจัยนะคะ จากการศึกษาการยอมรับของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนนะคะ พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงค่ะ ช่วงอายุประมาณ 21-35 ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรี มีสถานะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ต่ำกว่า 5,000 บาทค่ะ มีความสนใจให้จัดชิมก่อนซื้อนะคะ เลือกบรรจุภัณฑ์นะคะ จะเป็นกล่องกระดาษคราฟทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ข้างหน้าจะโชว์ตัวขนมปังและติดโลโก้อย่างชัดเจนค่ะ มีความสนใจเลือกช่องทางในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คือร้านสะดวกซื้อนะคะ และมีความสนใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนของเรามากถึง96%ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ศึกษาไขมันดีเพื่อทดแทนเนยในผลิตภัณฑ์ขนมปังวีทกลูเตนค่ะ 2. ศึกษาอายุการเก็บรักษาขนมปังวีทกลูเตนค่ะ กลุ่มโครงงานวิจัยเรื่องการพัฒนาขนมปังจากวีทกลูเตนทดแทนแป้งสาลีขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ